ไปไหนดีพี่รอบนี้ เราจะเมืองเดิมที่เราเคลียร์ได้หรือเราจะไปเมืองนี้ หรือจะไปเราไปนี่
พี่กินเขาแบบลงแล้วได้ยิงเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอายิงเลยเหรอ
แบบแย่งกันเก็บปืนนะครับ
อันนี้อ่ะ
แบบเมื่อกี้อะแล้วก็มาล็อบบี้อะนะ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย ไอ้เชื่อมึงอยากจองล็อบบี้ไม่บอกวะ
<laughs> ตีล็อบบี้
ล็อบบี้คือเพื่อนฉัน
มีคนปะไม่มีเนาะ อุ้ยมี
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ทำไมช็อตร้องไว้เมื่อกี้เสียงเปลี่ยนแล้วพี่
<laughs> ลืมหันไปดู
โอ้
กับเราเลยพี่กับเราตีหนึ่งเลย โอ้แต่ผมไม่เห็นหน้าตาของปืนเลยวะ
รถไฟ
แต่คุณเนาะ
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไอ้เหี้ยแม่งเจอหมัดกูเว้ย
แล้วก็ในติ๊กเหลืองในตัวนึง โกดังข้างเรามีตัวหนึ่งพี่บอล ระวังพี่ โกดังนี้โกดังนี้ ตรงนี้เลยเอ้ยคอนเทนเนอร์ดิคอนเทนเนอร์ติ๊กส้มผมมีตัว
ชี้พิกัดได้เลย
ติ๊กส้มเลยพี่ตรงนี้นะผมหาปืนกันตอนนี้ยังไม่มีปืนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนมาชิดมีคนมาชิด
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่นี่เดี๋ยวผมติ๊กให้ อยู่นี่นี่นี่
น็อก
สวยพี่ฟัง ระวังนะพี
อุ๊ยมีอีก
มี
่สาหน้าพี่เลยอ่ะใช่ใช่ใช่หน้าพี่เลยพี่
ฟังอะ
เพื่อนมันไปชุบตรงที่พี่ยิงน็อกอะ
โอเคพี่ ไปชุบแล้วเหรอเฮ้ยพี่ฟัง
เฮ้ยมันลูกซอง
ตายพี่ตาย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 
นี่มาครับ
สวยสวย
ชุบให้ชุบให้ชุบให้เฮ้ย
โอ้โห
ชิบหายละไม่ต้องพี่
ตะกูตะกูเยอะ
ตาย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  ชุบเลยชุบชุบชุบแป๊บตึกกลางยิงตึกกลางยิง
โอ้ช่วยลุงไม่ทันว่ะลุง
ไม่เป็นไรเก็บเก็บเก็บเฮ้ย
เฮ้ย ข้างหลังสองตัวเลยครับ
โอเคชิบหายละ
ขอบคุณครับ
โอ้ยฝั่งนี้ก็มี
บอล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 
ข้างๆวิ่งเข้า ทางซ้าย
ตัวนี้วิ่งมา
ทางซ้ายวิ่งมาเต็มเลย เนี่ยแบบมันวิ่งมาปาระเบิด
ไออยู่ตรงติ๊กซ่อมผมสองตัวสองไอตัวหนึ่งพี่แล้วก็ตึกกลาง ผมต้องไปเปลี่ยนปืนกันวะปืนผมมันไม่พอปะ แป๊บนึงนะพี่ บูชิปอยู่ที่ตัวกันแล้วปะ
ด้วย อยู่ตั้งนานก็ไม่มี
โอ้โห
แม่
ทำให้แบบวางใจก่อนอะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ตั้งนานก็ไม่ยิง
มันจะเกิดตั้งนาน
เดี๋ยวเก็บบูชิปก่อนบูชิปอยู่ไหนวะ ไหนวะบูชิป
ไอ้เจ๊ เขาบอกว่ามึงยิงโดนแต่กูอะ ตอนที่กู
บ้า
ตอนที่กูคานอยู่อะ
ผมเล็งมันนะพี่มันอาจจะมีโดนลุงบ้างแหละ
กูถือว่าแม่งไม่เป็นไรเลย
ผมว่าไม่โดนมันสักนัดเลยอะ
ระวังนะ
ไปแล้วเฮียกู เก็บบูชิปมา3คนละใครอยู่ก็อยู่ กูไปทำภารกิจ
ไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟไปดีกว่า
โอ้โหขึ้นรถไฟนี่กลางดงกันนะพี่ ไปดีกว่า ไปเลยเฮีย
ออกเดินทางได้
ทุกคนจะกลับมาครับ อย่าปลอดภัย
เย้
เย้ ความยิ่งใหญ่
คนแม่งโคตรเยอะ
โคตรสงสารกรีนเลย
โน้ไม่ใช่
ดูดิ
แล้วเขาขับรถแบบว่าพกพั่วมาด้วยอะ
อย่าง เสียเชิงจัด
พกพั่วไว้หลังรถอะ
ตอนนี้เป็นคุณพ่อแบกลูกสาว
ทุกคนจะเกิดมาครับในอีก40วิ
เม็ดเดียวที่พี่จื้อยิงฝั่งตรงข้ามโดนมีเม็ดเดียวเท่านั้น
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยแค่เขาเห็น stream กูอยู่
โอเคเดี๋ยวผมรอทุกคนกลับมาแล้วผมค่อย ไปแลดต่อ อันนี้เก็บของกันดีกว่า
เส้นเครื่องบิน
เราลงไหนครับ
ต้องรอดูร้านเครื่องบินป่ะพี่
มาแล้ว
จ้า
ขึ้น เครื่องบินข้างบนมาโซนนี้ไหม
เอ๊ะโดดมา อ๋อถ้าอย่างนี้พี่โด
อยู่ตรงไหน
ดฟาร์มอันนี้ได้นะติ๊กสองอะต้นสายเลยอะพี่ ด้านหลังอะ
อ้าว
อ๋อมาเอางี้พี่โดดมาบ้านผมก็ได้โดดมาบ้านผมเดี๋ยวผมพาไปฟาร์มเลยเออ เรามีรถสี่ละเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปด้วยกัน
อ้าว
เดี๋ยวอยู่ใต้ตีนเลยพี่ ลงมารวมตัวที่บ้านผมได้ เดี๋ยว
เราไม่ลงทำไมเราไม่ลงปราสาทอ่ะ
บอเพิ่งมีคนชุบพี่ มีคนอยู่ในปราสาทพี่ใช่ใช่ใช่มีคนชุบพี่
คาสเซิลนะ
พี่เอารถเข้าไป
ตอนกูล้มเขาบอกว่ามึง
ไป ขึ้นรถเลยพี่
ไปเจอเขาบอกไปเจอเขาบอกว่าตอนกูล้มมึ
เดี๋ยวผมพาไปฟาร์ม
งซ้ำกูจนไอ้นี่เลย เขาบอกซ้ำกูจนเลือดหมดหลอดอ่ะ
ไป
ตั้งใจยิงเขาจริงๆนะพี่
ไปมาร์คเหลืองใช่ปะ เฮ้ย
อันนี้พี่อันนี้
อ๋อไปข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่
ไป
เราฟาร์มนอกวงเลยได้พี่วงหนึ่งไม่เป็นไรชิวๆเนี่ยอ่ะพี่เอายาน้ำไปปั๊มกันให้เต็มหลอดเลยพี่แล้วก็วิ่งฟาร์มกันในเมืองเลย ชิวๆชิวๆแล้วค่อยออกมาพี่ เราค่อย
เฮ้ยลุงไม่แบ่งหน่อยหรอ
ค่อยๆเติบโต
เดี๋ยวสิ
ใจร้ายเกินไปเปล่า
เอาไป
พี่ฟังไลฟ์ไหมคะ
ผมตัวเปล่าอะ
พี่ฟังไลฟ์ป่ะพี่
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ครับ
อ๋อไม่ได้ไลฟ์ครับ เบอร์ริวกิฟแดงครับกิฟแดง
แต่มีบางวันที่ไลฟ์อยู่เหมือนกันนะ
มีอะไรนะพี่
มีบางวันที่ไลฟ์อยู่
อ่า เหมือนกันใช่ไหมพี่ I love TikTok ใช่ไหม
ใช่
โอเค
สองทางแล้วก็
I love
สีแดงสีแดงด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเคบ้านแดงบ้านแดง
เลิฟอะไรไม่รู้เหรอเจ๊
ใช่
เริ่มอะไรไม่รู้ TikTok แน่นอน
<laughs> พูดแอปอื่นไม่ได้นะพูดแล้วโดน
บอกเขาใจกว้างๆหน่อยดิวะ
นะ
เขาไม่ให้เลย ไปเราเติบโตละทีนี้
เรา ฟื้นคืนชีพกันหมด
<sighs> ใช่ เบอร์ริว M4 เต็มเลยนะฝั่งผม
ขออวยพรเจอเป็นใจร้าย
ผมไม่ได้ดูพี่ไลฟ์สดนะโอ้ยินดีต้อนรับกลับมาเนาะ ขนาดจอ 1,700 ครับ
อุ้ยผมเจอจักรยาน ลุงเอาจักรยานเปล่า
เล่นทำไมเจ๊ มึงจะเอามาชนกูอีก โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ
นะโอ้
ยังไม่พร้อม
วงไม่แรงวงไม่แรงฟาร์มได้ยังวงสามเลยพี่เอาเลยตามไปแต่อย่าลืมปั๊มยากันก็พอ
อย่าลืมเก็บยาเยอะ
ใช่ โอ้โหรถเต็มเมืองเลยนี่ว่ะ พี่ถอนหายใจบ่อยจังครับฮะ
มีใครเอาคูณหกไหมจ๊ะ
ถอนหายใจได้ไหม
เอาครับเอาครับ
ไม่พี่หายใจดังหรือเปล่า
ไม่หาเองว่า
เออ อ้าว
<laughs>
อ้า
อ้
ว
อ้าว
อ้
าว
อ้า
าว
ว
ตอนนี้ก็จะมีงานกันสักหน่อยนะ
ตายเลย
กระแสตีกลับว่ะลุง
เออ
ครับ
เอาคืนเปล่า <laughs> เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้
ไม่พกมาแต่บ้านวะ
เออ
อ่ะ เอาไปให้เลย
น้องเฟย์สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณมากน้องแดกพงษ์ ไปครับ ของดีของดีของดีเลยจ้า
ขอบคุณมากนะครับผมแต่ทีหลังไม่จำเป็นก็ได้
โอเคได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีแบบว่าที่หลังไม่ต้องไม่จำเป็นก็ได้นี่มีเปลี่ยนคำด้วย
<laughs> แต่ทีหลังไม่ต้องก็ไม่ว่านะ
เมื่อกี้
เออ
เขาไม่พูดนะ
เออเขามีเปลี่ยนคำด้วยเราเมื่อกี้
แหม
เออจังหวะล็อกหลบพี่นี่เฉียบคมอยู่นะเมื่อกี้
เล่นด้วยกันวันแรกอยู่ไง
อ๋อ
โอ้
ไม่กี่วันหรอกดูแล
ยังไม่สนิท
อย่าให้อยู่นานกว่านี้เดี๋ยวมึงโดน
อีกไม่นานหรอก
ของอิ่มไหมพี่ เราน่าจะต้องไปกันแล้วพี่องศาละ
ได้ครับไป
เจ็บมาก
ยังพี่ยังได้อยู่ อ่ะใครไปกับใครรอบนี้
โอ้ยขับเลย
จื้อไปกับพี่ไปเดี๋ยวพี่พาซิ่ง
ได้ครับพี่ฟาง
อ่าโอเคอันนี้เอาไปเส้นนี้เลยพี่กราฟผมเลย
อ่ะ
โอ้ยพี่ฟางรอดด้วย ชอบกดย้ำๆแล้วมันตกอ่ะ
<laughs> ชิบ
ลืมปิดประตูรถ
เออเฮ้ย step นักแข่งวะเนี่ยเอาดีจื้อ โดดแบบพึบพึบพึบเงี้ยเหรอ
อยากขึ้นไวๆอ่ะ
โอ้
<laughs> อยากขึ้นไปวะ
แต่ขึ้นแล้วลงเลย
สเต็ปนักแข่งจัด
เออเอาเท่เลยดิ
พี่ฟางมีถุงเลือดน้อยๆแบ่งให้ไหมครับ
ถุงเลือดน้อยๆคืออะไรวะ
มีนะ
อะไรคือถุงเลือดน้อยๆวะ
ถุงที่มันจะไม่ได้ใหญ่อ่ะพี่
ผ้าพันแผล
ถุง
มัน
เออผ้าพันแผล
แบนเดดเหรอ โอเคโอเคโอ้ถุง
มีเดี๋ยวพี่เอาไว้ใน
เชี่ยถุงเลือดโอเคสับใหม่
รถเอาไว้ในรถ
ผ้าพันแผลโอเค
เออ
ก็มันไม่ใช่แบบถุงใหญ่อะพี่มันถุงเล็กอะ
โอเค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  ได้ได้ได้
เป็นไงสับกูสตรีมเมอร์งง
<laughs> เออกูงงจริง
ถุงยาถุงเล็กๆ
เออ เดี๋ยวเราไปเล่นตรงบ้านนี้ เล่นเล่นออกมา โอเคนี่มีภาพอยู่ วันนี้ตี 4ครับตี 4
อุ้ย
นี่ เปิดประทุนให้
โดนเหรอลุง
มีทักทายกันนิดเล็กน้อยถึงปานกลาง
เล็กน้อยถึงปานกลาง
เฮ้ยข้างหน้ารถ
<laughs> ระวังเจอนะระวังเจอนะสองหมู่บ้านเนี่ย
ว่า
แล้ว
ข้างหน้ามีคนโดดร่ม
เอ้ย มีล้มโดดบ้านขวานี้ว่ะหนึ่งตัวแต่เราเอ้ยเอ้ยอะไรวะนะโดนแล้วนะ
อุ้ยมีร่มลงจริง
อยู่ในบ้านนี้นะอยู่ในบ้านนี้อยู่ในบ้านนี้ บ้านขวามือเราใกล้ๆเลย เอ้ยมาผิด อันนี้ ล่มเดี่ยวแสดงว่ามีคนเล่นอยู่บ้านนี้เนี่ยออกซ้ายหน่อยนะระวังนะออกซ้ายๆหน่อยออกซ้ายๆหน่อย เฮ้ยบ้านหน้ามีรถจอดเอ้ยมีคนด้วยสัตว์ออกซ้ายเอ้ยได้อยู่ รถที่นี่ใครอ่ะ ออกซ้ายมานะออกซ้ายมานะช่างมันช่างมันออกซ้ายมา
เฮ้ย เราจะตกน้ำกันไหมเนี่ย
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกตามไปเรื่อยเลยพี่
มันคือน้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอจอผมเห็นเป็นสีดำอะ
เออกูก็เห็นเป็นสีดำ
น้ำเน่า
อ๋อ
อันนี้มันแบบท่อน้ำมันแตก
อู้ไปเรื่อย
โอ้ไปเรื่อยอย่างอ่ะ
<laughs>
อู้ไป
โอเค
ไม่เหรอ
เก็บรถ safe กันโอเคเรารอนี่แหละพี่ ค่อยๆเล่นรอดักมันออกบ้านได้ เฮ้ยรถมาซ้ายมือเราขับมาแล้วเราผมพี่ เจ็บป่ะพี่เจ็บป่ะสองคันพี่ จอดนะ
ตรงนี้
อยู่เดินตามร่างซ้ายผมพี่
ไอ้เรื่อง
มาแล้ว
พี่ไหนอะพี่
เฮ้ยโดนทางไกล
เจ็บแล้ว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 
โดนทางไกลโดนทางไกล M24
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
ตรงนี้เหลือตัวเดียวตรงนี้เหลือตัวเดียว
ฝั่งนู่น ไม่รู้ว่าจากฝั่งไหน
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ไป
ล้มทำไมล้มวะ
เออ อ้าว
ผมสโมก
แปลว่ามันชุบกันได้เหรอ
พี่ฟาร์มมีสโมกวะพี่
พี่มีอ่ะสามอัน
ขอหน่อยขอหน่อยพี่ ฝากชุบหน่อยพี่ ผมซ้ำไป3ตัวแล้วอะพี่ผมไม่รู้ตัวท้ายอยู่ไหนอะ
ไป
เนินหน้าผมมาวะตัวท้าย
แล้วพายุมา
โอ้มองเฮียไม่เห็นเลย
แน่นมาก
ผมดอดเมคีไว้นะที่พื้น เดี๋ยวเราต้องขับรถไปกันต่อพี่เนินนี้
ไป รถ
เอ้ยระเบิดมาขวา แสดงว่ามันอยู่ขวาตามเราเลยพี่ เฮ้ย ตายพี่ตายตายเฮ้ยชิวงมาชิบหายแล้วผมตาย
ไปวิ่งวิ่ง
รถรถรถ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยน็อกโซน
โอ้ยเหี้ยโคตรแรง
พี่ชุบได้นะพี่ชุบได้นะขอคนหนึ่งได้ไหมพี่ทันชุบได้พี่ชุบได้ผมปั๊มยาทันพี่ สวยพี่ วงไม่แรงวงไม่แรงพี่ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ไปไหนอะ
ยังไม่วงห้าพี่ยังไม่วงห้าได้อยู่พี่
อ๋อ
ลุงอยู่ไหนอะลุงชูไปกินยัง
นี่
สวยพี่ เดี๋ยวผมขับรถไปรับพี่
เออวงได้
ใช่ใช่ใช่วงไม่แรงพี่วงไม่แรง
ซ้ายมือมีตัว
อ่ะพี่ฟังขึ้นรถกันพี่
เฮ้ย ดีนะ
สวยครับพี่สาว
โอเค ไป
คีมิโนโตะมากพี่ช็อตนี้ขอบคุณครับ
นี่โนโตะ
ใช่ พี่ผมมารับแล้วพี่
กินเนาะ
สองคนนี้เขาวิ่งลุยทุ่งเลย
อ่ะพี่วงไม่แรงพี่วงไม่แรงได้อยู่พี่ แต่เราต้องบวกกับตีหน้านะพี่เนี่ยที่มันยิงกันอยู่เนี่ยเราต้องบวกกับมัน
ซ้ายมีตัว
เอาต้นไม้พี่ ล้มหนึ่งพี่นี่ต้นนี้ต้นนี้
ไป
ชิบหายแล้วรถกู พี่ผมว่าเราต้องขับรถไปเอ้ย
ไม่เอาได้ ข้างหลังเต็มเลย
ผมเอาให้พี่ สวยพี่ซาบัน ผมซ้ำตายไปหนึ่งพี่ หมดพี่หมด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 
ไอ้เหี้ยตรงไหนวะตรงไหนวะโอ้ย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 
หลังพี่ ล้มพี่ล้ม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 
มีรถมา มีรถสีเหลืองกำลังมา
สวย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 
สองคันด้วย
อุ้ยโอ้โห
ไหนไหน
มีรถมาที่ขวามือผม
ไอ้เหี้ยแม่งตรงไหนอีกวะ เก็บไปหมดแล้วยังจะมีอีก
วิ
ในโกดังผมเต็มเลยพี่
โอ้ยผมโดนจากข้างหลัง
ลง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 
พี่ในโกดังผมเต็มเลยนะ
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง อ๋อมันอยู่ข้างนอก
โอ้ย
ล้มหนึ่งพี่ ล้มสองพี่
ไว้
อยู่หน้าโกดังผม มันถอยไปละ
มันมีตัวข้างหลังเดี๋ยวพี่ดูข้างหลังให้
เฮ้ยหน้าโกดังผมอีกตัวนึงพี่
อุ้ย เดี๋ยวพี่ดูตัวข้างหลังให้มันมีตัวนึงจุ่มอยู่
เฮ้ย
กินตัวข้างหลังมาแล้ว ระวัง เอาโดนใครยิงวะน่ะ
เฮ้ย
ยิงที่หนึ่งให้ดูหน่อยครับ
ใช่ครับตั้งแต่เจอวันนี้เล่นเก่งขึ้นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมอส
5 คิวแล้ว
ป่วยเขา
โอ้
ขอซึมซับวิชาหน่อยเว้ย
โหเราตายหมดเลยอ่ะ
ได้เลย
คือมันเยอะมากเลยไหมพี่คือไม่รู้กี่ตี้อ่ะคือมันเยอะแบบไอ้ที่ผมรับมือไม่ทันอ่ะไม่อะมันเยอะไปอ่ะ
เออ
ผมยิงช่วยไปสี่อะพี่
เฮ้ยใช่เหรอ
จากจังหวะไหล
<laughs>
ๆจังหวะไหล
ไอ้จังหวะไหลๆเหรอ
ๆเผื่อได้เครดิตบ้าง
<laughs> มันมีตัวหลังอ่ะยิงเคาะหลอยๆมา
ใช่ใช่ใช่คือมันเยอะมากผมแม่งปรับตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้
เนาะ ตัวหลัง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมถ้าไม่รักก็โอ้ย โอเครอด
เกือบจบเพลงไอ้เหี้ยเกือบจบท่อนฮุก
เออ ไอสัตว์มึงนอกวงเจอกูแน่
เออ
โดนกูแค่นั้นแหละ งั้นเก็บของกัน โอ้ยวิ่งมาสองตัว
ซ้ายซ้ายซ้าย
หมดโดนทุกนัด สวย มันดีดโคตรเลยเนอะดากิโน
ใช่พี่ปืนสุดยอดความดีดพี่ ฮะ อ๋อไปไหนอะ
มันไม่กล้าออกมาเหรอ
อ๋อ
เขาโดนที่อื่นแล้ว
เดี๋ยวที่อื่น
ตายหมดแล้วสองตัว
นั่นไงเสื้อขาวเสื้อขาว
ใช่ใช่ ทำไมต้องเดินมาหาผมขวาก็มา
อืม
โอ้สองตัวตรงนั้นเห็นละ น็อกโซนไปแล้ว
สโมก วง
อุ้ย
อืม
จาน
สวย โอ้สุดครับ
เออโคตรสะใจอ่ะ
สุดครับ เหมือนดูไฮไลท์เลยอะ
ตอนนี้กำลัง
ตัวเดียว
แอคทำเป็นเล่นเองอยู่
ที่ไหนวะตัวท้าย
ถ้า stream เองนี่ต้องตะโกนแล้วเหลือผมคนเดียวเลยเหรอ
ไอ้สัส1,000 บาทพี่กู ไอ้เหี้ย
<laughs>
เย้
เย้
1,000 บาทพี่กูเว้ย
มาเลยโดเนทมาเลย
สุดยอดว่ะ
โอ้
สงสัยเขาจะไปหลับไปนอนแล้วมั้ง
ใครจะอยู่รอวะพี่บอล
เออไม่บอกกว่าพวกมึงจะได้
โอ
ไอ้จื้อ้ ไอ้จื้อมึงฆ่า10 damage ได้ไงวะ
มันทำยังไงอ่ะมันต้องยิงตัวที่น็อกเหรอ
ใช่ ยิงลัด
อ๋อ last shot
กระทิงดุ
เยี่ยศูนย์แล้วได้ที่หนึ่งด้วยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ แม่งอย่างเอาอ่ะ ไม่มีใครทำได้นะเว้ย
โอ้ย เฮ้ยพี่แต่อย่างน้อยก็แชมป์นะเว้ยพี่มาแล้ว
เออ มาฮะอีกหนึ่งตาอีกหนึ่งตาสุดท้าย
โอ้โห
ได้ครับ
ได้ ครับ